Modric. Lovely ball. Can he put it away? They've done it! Nil-nil then, and we're back underway. And he's had a shot! Big moment! Massive goal! Oh, the skipper has made such an important... And it's paid off. Now it's Benzema. Kimmich looking to hit the byline here. Chance!
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะจะมี Playing Style ใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งสไตล์นะครับ นั่นก็คือ Deep Lying Forward นะครับ ยกตัวอย่างนักเตะที่มีสไตล์นี้นะครับ คาริมเบนเซม่า เมมฟิส เดปาย ฟรานเชสโก ทอตติ แพทริก ซีก โรเบโต ฟิมิโน อเล็กซิส ซานเชส อลันแซงแม็กซิแมงนะครับคำอธิบายที่บอกไว้ในเกมเกี่ยวกับ Deep Lying Forward นะครับ นั่นก็คือกองหน้าที่จะลงต่ำนะฮะไปรับบอลนะครับเพื่อช่วยสร้างสรรค์เกมนะครับ Deep Lying Forward เนี่ยจะรองรับที่ตำแหน่ง ซี เอฟ และ เอส เอส นะครับอ่ะถ้าอธิบายแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็น false nine หรือเปล่าครับผมเป็นกองหน้าตัวหลอกที่จะลงมารับบอลต่ำแล้วเน้นให้ปีกเข้าทำนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสไตล์นี้แล้วก็เล่นจริงๆให้ทุกคนดูเลยนะครับโดยผมจะใช้คาริมเบนเซม่าแล้วกันนะครับผมแล้วก็แน่นอนฮะเราจะต้องใช้แผนที่มีปีกด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเบนเซม่าในเกมภาคนี้เนี่ยเวอร์ชั่นแรกนี้นะครับก็จะเป็น playing style deep lying forward นะครับผมผมจะใช้กับ possession game นะฮะ จะเน้นการต่อบอลมากกว่าทำบอลไวนะครับผม แล้วก็นี่เป็นเบนเซม่าที่ผมอัพตันไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเน้นเกมรุกนะครับผม แล้วก็เรื่องของการจบสกอร์นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็น deep lying ก็ตามนะครับคำว่า deep lying ในภาษาฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นตัวหลอกตอนลึกนะฮะ มันจะคล้ายๆกับ deep lying playmaker นะครับ deep lying playmaker เนี่ยในเกมจะใช้เป็น orchestrator นะครับ เป็น playing style ของตัวทำเกมตัวสร้างสรรค์ตอนลึกนะครับผม เป็น playing style ของ midfield นะครับ แต่ว่าสำหรับ deep lying forward เนี่ยก็จะเป็น playing style ใหม่นะครับบน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ เป็นกองหน้าตัวหลอกตอนลึกนั่นเองนะครับผม คือแน่นอนฮะการเคลื่อนที่เห็นไหม ผมจะให้สังเกตการเคลื่อนที่ของเบนเซม่านะครับผมน้อยครั้งมากที่จะวิ่งขึ้นหน้านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวิ่งถอยหลังนะครับผมเพื่อจะมารับบอลนะครับผมเพื่อดึงกองหลังของคู่ต่อสู้นะครับผมตามเข้ามาด้วยนะครับ ประกอบกับนักเตะสไตล์นี้นะครับควรจะมีทักษะในการครองบอลไว้กับตัวระดับหนึ่งด้วยนะครับและจังหวะในการออกบอลไปหาปีก ไปหาตัวรุกตัวอื่นนะครับผมในการเจาะเข้าไปข้างใน เพราะว่ากองหลังเนี่ยก็จะวิ่งตามเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือถ้าเกิดเราเข้าใจการเคลื่อนที่ของ Deep Lying Forward นะครับเราก็จะเล่นเป็นนะฮะแล้วก็มีความชำนาญในการเข้าทำมากขึ้นนะฮะดูฮะย้อนมารับบอลนะครับพอเซนเตอร์ตามมานะครับผมถ่ายบอลออกปีกนะครับปีกเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะครับอาจจะตัดเข้าไปด้านในเพื่อทำนะครับหรือว่าอาจจะเปิดกลับไปให้กับ false nine หรือว่า deep lying forward เนี่ยเป็นตัวเข้าฮอตเป็นตัวจบสกอร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ดูฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งย้อนหลังเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะบอลนะ ถ้าเกิดปีกได้บอลเมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่ Deep Lying Forward หรือ False Nine พวกนี้เนี่ยก็จะวิ่งขึ้นหน้านะครับผมเพื่อเข้าฮอตหรือว่าเข้าจบสกอร์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นจังหวะฉาบฉวยที่ปีกตัดบอลได้นะครับ แล้วสังเกตว่าเบนเซม่านะวิ่งขึ้นหน้านะครับเพื่อรอจบสกอร์นะ คือไม่ใช่ว่าตัวหลอกเป็นตัวหลอกอย่างเดียว พร้อมที่จะหลอกอย่างเดียวนะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะฮะหลอกแล้วพร้อมจะจบสกอร์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับดูจังหวะการต่อบอลนะครับ ลงมารับบอลแล้วให้มิดฟิลด์จอร์จินโญ่นะครับข้างในโล่งเลยไหมเซนเตอร์วิ่งตามมานะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไปเล่น rank หรือว่าเล่นออนไลน์เนี่ยเอ่อถ้าเกิดใครเข้าพวดนะวิ่งตามกองหน้าขยันวิ่งตามกองหน้าเนี่ยคือหลุดนะฮะกองหน้าดึงออกมานะดึงเซนเตอร์ออกมานะครับแล้วถ่ายบอลออกด้านข้างให้ปีกวิ่งตัดเข้าไปด้านในนะครับผม หรืออาจจะหักเข้ามาให้กับกองหน้าของเราที่เป็น false nine อีกตัวเนี้ยเข้าจบสกอร์ก็ได้นะครับผมมันได้หลายจังหวะนะ นี่ครับลงมาพื้นที่ของเขานะครับ พอได้บอลปุ๊บเนี่ยรอจังหวะปีกขยับนะครับ ปีกขยับจ่ายเลยฮะแทงทะลุช่องเลยนะครับ แล้วให้ปีกเป็นตัวจบสกอร์นะฮะ นี่ครับดูจังหวะปีกขยับนะครับ แล้วจ่ายปีกมีพื้นที่มีเวลาในการจบเลยนะฮะ เดี๋ยวดูจังหวะตั้งแต่กองหลังเลยนะครับ ขึ้นบอลไปนะครับนี่ฮะเบนเซม่าลงมารับบอลนะครับ รับบอลแล้วถ้าเกิดมีจังหวะปีกขยับนะครับ ถ่ายบอลให้ปีกเลยครับ ดูฟันไดวิ่งตามปีกมาด้วยนะครับ พอคืนให้กับ เบนเซม่าแล้วคืนโล่งเลยเห็นไหม นี่คือจังหวะการเล่นของ Deep Lying Forward หรือว่า False Nine นะครับ มันก็จะได้ผลสำหรับกองหลังที่วิ่งปีกเข้าหาบอลอย่างเดียวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกองหลังที่เนียบๆหน่อยนะฮะ คือไม่ค่อยเข้าบอลเนี่ยรอเชิงรอคุมจังหวะนะครับผมก็อาจจะเจาะยากหน่อยนะ ดูครับนี่ฮะลงมารับบอลครึ่งสนามเลยครับ แล้วดึงฟันไดมาด้วยนะ <laughs> แล้วจ่ายคืนฟันไดวิ่งตามเบนเซม่าไม่ทันครับนี่กด shift ซะงั้น นี่นะครับ จังหวะถ้าเกิดยิ่งไปเจอกองหลังที่แบบว่าวิ่งตามวิ่งเข้า pressing ไวๆแบบนี้ดูฮะฟันไดแบบนี้หลุดเลยนะครับไปแล้วหลุดเลยครับทำชิ่งแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องให้กองหน้าเบอร์เก้าเนี่ยทำสกอร์ก็ได้นะครับผมให้ตัวอื่นเนี่ยมีส่วนร่วมกับจังหวะการจบสกอร์ได้ดีนะครับสำหรับ Deep Lying Forward นะ แต่สิ่งที่สำคัญคุณต้องใจเย็นๆนะครับสังเกตจังหวะจับจังหวะให้ดีๆนะฮะนี่ฮะรับบอลแล้วนะครับรอจังหวะครับนี่รอให้ปีกขยับนะครับให้อยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบจริงๆนะครับแล้วจ่ายนะฮะเกือบได้สกอร์ครับมันก็จะเข้ากันกับเกมภาคนี้เลยนะครับ <laughs> ที่เราจะต้องใจเย็นนะจังหวะการเคลื่อนที่เราจะเล่นแบบพรวดพราดพรวดพราด ใจร้อนรีบจะเอาบอลคืนมาไวที่สุดเนี่ยแบบนี้ก็โดนเลยเห็นไหม ดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับยัดไปครับ รอจังหวะรอจังหวะนิดนึงรอครับรอให้ปีกขยับนะครับอาจจะเป็นแบ็กก็ได้นะครับแล้วสังเกตนะครับเบนเซม่าก็จะย้อนกลับมานะฮะ คือพอเขาจ่ายบอลออกปีกปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่งย้อนมาด้วยนะครับเพื่อมีส่วนร่วมหรือว่ารอลุ้นจบสกอร์ข้างในอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ และแน่นอนครับผมกองหน้าประเภทนี้นะครับจะไม่ค่อยวิ่งนำทางไปนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันก็มีบางจังหวะที่วิ่งบ้างนะครับแต่น้อยมากนะครับผมอันนี้บางคนไม่เคยเล่นก็อาจจะงุนงิดว่าเอ๊ะทำไม กองหน้าเราไม่วิ่งนำทางเลยนะครับผมมันขึ้นอยู่กับ playing style ของนักเตะด้วยนะครับอ่ะอันนี้มีมุมฮะมีมุมก็ต้องวิ่งแล้วครับ มันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นหุ่นยนต์ไปนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะในเกมด้วยนะครับ
Toni Kroos.
เราก็ต้องพลิกแพลงด้วยนะครับ
Pressing's intense and it's paid off.
ดูจังหวะการขึ้นเกมนะครับเบนเซม่ารอตรงนี้ฮะเนี่ยรอตรงนี้นะครับ วิ่งย้อนมานะครับ แล้วรอปีก รอปีกขยับ ปีกไม่ขยับก็รอแบ็คครับ แบ็คไปแล้วครับ ไป
Kimmich looking to hit the byline here.
จังหวะนี้เข้าทางเลย ครับ แล้วก็เปิดหักเข้าไปด้านในเข้าฮอตกับโมดิส เดี๋ยวดูอีกสักหนึ่งจังหวะนะครับ
Jorginho.
ปานิส ไปที่จอร์จินโยแล้วยัดเลยครับ เบนเซม่า นี่ ฝั่งนู้นเขารู้ทันนะครับ เขาไม่ได้เข้าพรวดนะ ไม่ได้วิ่งตามเบนเซม่ามานะครับ เราก็ต้องหาจังหวะฝากชิ่งนะฮะ แล้วจบลูกนี้เนี่ย เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเจอคู่ต่อสู้แบบไหนด้วยนะครับ จังหวะเกมรับของคู่ต่อสู้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้าพรวดตามเบนเซม่ามานะครับ เราก็ต้องพลิกแพลงด้วยนะครับ
Second period then underway.
สำหรับนักเตะตำแหน่งอื่นๆนะฮะควรจะต้อง support ควรจะเข้ากันได้ด้วยนะครับ รวมถึงแผนการเล่นด้วยนะครับ แผนการเล่นสำหรับ false nine หรือว่า deep lying เนี่ยควรจะเป็นแผนการเล่นที่มีปีกนะครับผม และปีกนะครับควรจะมี playing style เป็น prolific winger ด้วยนะฮะ หรืออย่างน้อยๆก็จะเป็น creative playmaker นะครับผมปีกที่จะมาเล่นกับ false nine เนี่ยไม่ควรเป็น roaming flank นะ roaming flank เนี่ยจะวิ่งย้อนมานะฮะวิ่งมาชนกันนะคือมาทับตำแหน่งกันนะครับควรจะเป็น prolific winger นะฮะจะดีที่สุดนะครับหรือ creative playmaker ก็ได้นะครับส่วนมิดฟิลด์ที่เหลือนะครับผมก็ควรจะมี hole player สักหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะสอดขึ้นไปยิงประตูด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อจังหวะที่ false nine เราลงมาเนี่ยก็จะดึงกองหลังของคู่ต่อสู้ลงมาใช่ไหมฮะจังหวะนั้นเองถ้าเกิดว่าเราจ่ายออกปีกไม่ได้นะครับเราก็จะมีตัวเลือกให้มิดฟิลด์ด้วย ยิ่งถ้าเกิดเป็น hole player นะครับวิ่งสอดไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยนะครับสำหรับ hole player ที่เล่นเข้ากันกับ false nine นะครับ พูดมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะเอ๊ะสับสนกับ Target Man หรือเปล่าครับ Target Man เนี่ยการเคลื่อนที่ของ Target Man ก็จะวิ่งย้อนมาเหมือนกันนะครับ ผมไปลอง Target Man ในเกมภาคนี้มาแล้วนะครับผมวิ่งลงมาบ้างในบางจังหวะนะครับผมแต่ไม่ได้บ่อยเท่ากันกับ Deep Lying Forward นะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบ False Nine จะจ๋าเลยอะ Deep Lying Forward นะฮะตอบโจทย์เลยนะครับนี่ออกให้ปีกแล้วปีกตัดเข้ามานะครับสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ส่วนสไตล์ของโค้ชนะครับที่ผมลองเล่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นกับ possession นะโอเคนะฮะคือค่อยๆต่อบอลเน้นจังหวะการต่อบอลแล้วเน้นความใจเย็นนะฮะเน้นจับจังหวะนะครับผมว่าจังหวะไหนควรออกปีก จังหวะไหนควรดึงคู่ต่อสู้ไปในทิศทางไหนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเล่น quick counter เนี่ยคือจังหวะมันไวนะถ้าเกิดแบบชอบเล่นต่อบอลแทงทะลุช่องไวๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับ quick counter เท่าไหร่นะครับเพราะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการเคลื่อนที่ของ false nine หรือว่า deep lying forward เนี่ยมันจะไม่ค่อยวิ่งไปข้างหน้าเพื่อหาช่องนั่นเองนะครับผมเพราะถ้าคุณเล่น quick counter นะจังหวะสวนกลับไวๆนะครับผมกำลังทำชิ่งมันๆเลยจากกองหลังขึ้นมา พอมาถึงกองหน้าปุ๊บกองหน้าวิ่งย้อนมาเสียจังหวะไปหมดนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือก็อย่างที่บอกไปนะครับผมสไตล์นี้มันก็ไม่ได้เคลื่อนที่แบบที่กำหนดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมมันก็อาจจะมี หนึ่ง หรือ สอง ครั้งใน สิบ ครั้งนะครับผมที่เคลื่อนที่ต่างจาก playing style ของนักเตะคนนั้นขึ้นอยู่กับจังหวะบอลแล้วก็การจ่ายการบังคับของเรานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอานักเตะ Deep Lying Forward นะครับไปเล่นตำแหน่งอื่นนะอย่างเช่นเอาไปเล่นปีกเนี่ยแล้วตั้ง
Perfection to the game. Oh, look, Peter, I was on the fence before the ball was kicked, and uh, I still haven't moved.
เป็นปีกนะครับมัน จะเป็น Off Style นะครับ เพราะว่า Deep Lying Forward นะ ฮะ จะแสดงผลที่ตำแหน่ง ซี เอฟ และ เอส เอส เท่านั้นนะครับคุณต้องตั้งเป็น ซี เอฟ และ เอส เอส เท่านั้นนะครับผมเช่นคุณเอาแม็กซิแมงไปเล่นปีกแล้วตั้งเป็นปีกเลยเนี่ยมันก็จะเป็น off style ไปนั่นเองนะครับแต่เสียดายนะครับผมนักเตะประเภท Deep Lying Forward ในเกมนี้เนี่ยยังมีให้เลือกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณชอบสไตล์แบบนี้นะฮะฝึกฝนดีๆนะครับจับจังหวะให้แม่นๆนะครับผมว่าเล่นเก่งได้สำหรับนักเตะสไตล์นี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Acuna. Looking for the runner. And